ว้าย นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยนั่นมันทองหนัก10 บาทเลยนะ
เอาเหรอ ขอโทษทีนะ
รปภคะรปภ มานี่เร็วรปภ
หยุดเสียงดังสักที ผู้ชายคนนี้กลืนทองไปเท่าไหร่ ฉันรับผิดชอบเอง
อะไรนะคะ เงิน นี่มันเงินจริงๆด้วย
<laughs> นายอยากกลืนทองอีกไหม เดี๋ยวฉันจ่ายให้เอง
จริงเหรอครับ นี่ถ้าผมกลืนทองเนี่ยคุณจะจ่ายเงินให้ผมจริงเหรอ นี่ไม่ใช่รายการเกมโชว์ใช่ไหมฮะไม่ได้แอบถ่ายเนาะ
ไม่ใช่ <laughs> นายดูนี่
เชิญกินทองได้เลยค่ะ เต็มที่
เอาเลยกลืนไปเลย <laughs> กลืนสิอย่าหยุดกลืนให้เต็มที่เลย <laughs>
ว้าย
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
ไม่ต้องกลัว นายได้รับการผ่าตัดเรียบร้อยดีแล้ว แล้วก็ปลอดภัยดี ทองที่อยู่ในท้องของนาย อยู่นั่นไง นายลุกไหวไหม ถ้าไหว ก็ลุกไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ลงไปทานข้าวด้วยกัน
ยินดีต้อนรับค่ะ คุณผู้ชาย เชิญนั่งค่ะ
นี่คือบิว คนสนิทของฉัน บ้านหลังนี้มีฉันและบิวอยู่เท่านั้นอ้อ ตอนนี้มีนายอยู่ด้วยอีกคน <laughs> หิวไหม
หิวสิครับ หิวมากด้วย เฮ้ย นี่มันอะไรกันอะ
<laughs> นายต้องเลือก ว่านายจะกินอะไร ระหว่างทองในจานนั้น หรือว่า <laughs> สเต็กในจานนี้
นี่คุณทำอะไรอ่ะคุณทำแบบนี้ไปทำไม
<laughs> ฉันชอบทองมาก ทองเต็มบ้านฉันเลยรู้ไหม แล้วฉันก็เทรดซื้อขายทองทุกวัน จนรวยเป็นมหาเศรษฐี ส่วนเธอ ก็เป็นแค่ของเล่นฉันเท่านั้น <laughs> ฉันอยากรู้ว่าคนที่ชอบทองอย่างเธอ จะเลือกอะไร ระหว่างทองคำเลอค่ากับอาหารเลิศรส <laughs>
งั้นเดี๋ยวดูแล้วกัน
เดี๋ยว ฉันยังพูดไม่จบ ถ้าวันไหนนายเลือกทอง นายก็จะได้ทองไป แต่นายต้องอดข้าวทั้งวัน นายยังจะเลือกทองอีกไหม
ก็ได้ ถ้าผมได้ทองเนี่ย ผมไม่จำเป็นต้องกินข้าวก็ได้
งั้นก็ถือว่านายเลือกทองแล้วนะ <laughs>
นี่ คุณทำอะไรอะ
คือ <laughs> ผมหิวข้าวอ่ะคุณช่วยหาอะไรให้ผมกินหน่อยได้ไหมผมไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้ค่ะ อยู่ที่นี่เนี่ยต้องทำตามกฎกติกา
โอ้ยผมหิวจนไส้ผมบิดไปหมดแล้วเนี่ยนี่คุณไม่กลัวผมตายเหรอ
แต่ว่าคุณเนี่ยตกลงกับคุณท่านแล้ว ก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะคะ
คุณใจร้ายคุณมันใจดำคุณมันเป็นหุ่นยนต์ไม่มีความรู้สึกอ่ะ นี่ถ้าผมตายไปเนี่ยนะคุณจะตอบคำถามเจ้านายยังไงฮะ
เฮ้ย ทางนี้ เร็วๆ
ไม่เคยปิดตู้เย็นไม่สนิท
ขอบคุณคุณมากๆเลยนะ ถ้าไม่ได้คุณช่วยอ่ะผมคงหิวตายไปแล้วอ่ะ
ไว้ฉันจะเตรียมอาหารให้คุณทุกวันเลยนะ
ผมก็ต้องขอบคุณคุณอีกครั้งเหมือนกันนะ ผมกินแล้วนะ
ค่อยๆกินนะคะ
เดี๋ยวก่อน นั่นอะไรอ่ะ
ชุดของคุณผู้ชายค่ะท่าน
งั้นเหรอ <laughs> ดีมาก เธออย่าลืมนะ ว่าห้ามเอาอาหารให้ผู้ชายคนนั้นเด็ดขาด
ค่ะท่าน แต่ว่าถ้าเขาไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย เขาอาจจะตายได้นะคะ
นี่ก็อยู่มา3 เดือนแล้ว ฉันไม่เห็นเขาจะตายเลย ตรงกันข้าม เขาหน้าตาสดใส มีน้ำมีนวลซะอีก <laughs> เธอแน่ใจนะ ว่าผู้ชายคนนั้นไม่ได้กินอะไร
แน่ใจค่ะ ฉันไม่ได้จัดอาหารให้เลยนะคะ เอ๊ะหรือว่าเขาจะอิ่มทิพย์คะ แปลกจริงๆเลยนะคะ
หรือว่าเขาอาจจะจับหนูจิ้งจกแมลงสาบ กินละมั้ง เพราะผู้ชายคนนี้ ชอบทองมาก
ขอตัวนะคะ
อ๋ออื้อหือโอ๊ยทำไมมันหิวงี้วะ โอ๊ยแสบท้องไปหมดแล้วเนี่ย อ้ายเฮ้ยเฮ้ย
ชุดสำหรับวันนี้มาแล้วค่ะ
เอ๊ะ ที่รักคนนี้สุดยอดจริงๆเลย
เออฉันว่า
มีอะไรอ่ะ มีอะไรบอกมาเลย
หลายเดือนมาเนี่ยคุณก็ได้ทองตั้งเยอะแยะฉันว่าคุณใช้ชั่วชีวิตนี้ก็ไม่หมดหรอกค่ะ เออ ฉันว่านะเราอะขนทองแล้วก็หนีไปใช้ชีวิตด้วยกันไหมคะไปหาที่สงบสงบปลูกบ้านหลังเล็กๆแล้วก็มีลูกด้วยกัน
ไม่เอาอ่ะ อยู่ที่นี่ผมก็สบายดีอะไม่เห็นต้องไปไหนเลย
แต่ว่ามันไม่มีอิสระนะคะคุณไม่รู้สึกบ้างหรอว่าพวกเราเหมือนติดอยู่ในคุกอะ ทองที่คุณมีอยู่เนี่ยมันจะไปมีค่าอะไรคะถ้าคุณไม่ได้ใช้อะไรมันเลยนอกจากใส่จนเต็มตัวแบบเนี้ยคุณไม่ได้มีบ้านเป็นของตัวเองไม่ได้ซื้อรถหรูไม่ได้ซื้อของแบรนด์เนม แต่ถ้าคุณหนีไปด้วยกันเนี่ย คุณจะซื้ออะไรก็ได้ที่คุณอยากได้นะคะ
โอเคผมตกลงผมจะแต่งงานแล้วก็สร้างครอบครัวกับคุณโอเคไหม
กินต่อเลยค่ะ
<laughs> หยุดก่อน <laughs> ในกระเป๋านี้เต็มไปด้วยทอง <laughs> ถ้านายเลือกอยู่ที่นี่ นายจะได้ทองในกระเป๋านี้ทั้งหมด <laughs> มันมากกว่าที่นายฉกไป3 เท่าเลยนะ
อย่านะเบ
<laughs> ไง ไม่ชอบทองเหรอเบ๊
ใช่ครับผมชอบทอง ผมอยากอยู่กับทอง ทอง
เบคะ เบ
ทอง ผมเลือกทอง
เบ แต่ว่าทองที่คุณมีอยู่มันก็ช่วยให้เรามีกินมีใช้ตลอดชาติแล้วนะ
ขอโทษนะบิว ผมเลือกทอง ผมชอบทองจริงๆอ่ะคุณกลับไปเถอะนะ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะทิ้งฉัน ทั้งๆที่ความรักของฉันอะมันมีค่ามากกว่าทองนี่อีก ฉันยอมทรยศเจ้านาย ยอมสละงานที่ฉันรักเพื่อไปสร้างอนาคตกับคุณอะ
ทอง ทองเท่านั้น ทอง ทอง ทองทั้งหมดนี่เป็นของฉันจริงๆด้วย
<laughs> ในที่สุด ผู้ชายคนนี้ก็เลือกทอง ไม่ใช่คนรัก <laughs> เทรดทองของเราต่อดีกว่า นี่มันอะไรกัน เราทำอะไรผิดพลาด แล้วเงินเราหายไปไหนหมด เราเทรดทองผิดพลาดเลยเนี่ย
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นอะคุณ
เบ ฉันต้องการทองฉันคืน เอาทองฉันคืนมา ทองที่ฉันให้นายไปนายต้องเอาคืนมาฉันเทรดทองผิดพลาดฉันไม่เหลืออะไรแล้วเอามาให้ฉันก่อนฉันจะเอาไปลงทุน
ผมบอกว่าไม่ให้ไง
เอามา ให้ฉันก่อนโอ๊ย ไม่นะฉันยังไม่อยากตาย
วงเล็กจิ๊ดเดียว
คือตีราคาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ฉันช่วยได้แค่ 1,200
ฮะ ผมซื้อแหวนจากร้านคุณไปตั้งเยอะทำไมคุณกดราคาผมแบบนี้อะ
นี่ก็ราคามันเท่านี้ถ้าฉันจ่ายมากกว่านี้ฉันก็ขาดทุนนะดิ จะเอาไม่เอาถ้าไม่เอาก็ออกไปเลย สวัสดีค่ะคุณผู้หญิงสร้อยข้อเท้าสำหรับคุณหนูได้แล้วนะคะ
บิว นี่คุณจริงๆด้วย คุณจำผมได้ไหมผมเบเอง
อ๋อ เออท่าทางคุณดูสบายดีนะคะ
บิวนี่คุณอย่ามาชดผมได้ไหมอะตอนนี้เนี่ยผมออกจากไอ้บ้านคฤหาสน์ไอ้แก่โรคจิตแล้วอะ เรากลับมาคบกันเหมือนเดิมได้ไหมบิว
ที่คุณออกจากบ้านเนี่ย เพราะว่าคุณท่านล้มละลาย คุณปล่อยให้คุณท่านหัวใจวายตายคาบ้าน คนแบบคุณเนี่ย ฉันไม่กลับไปคบหรอกนะคะ แล้วอีกอย่างเนี่ย คุณชอบทองไม่ได้ชอบฉัน
โอ้โหบิวคือตอนนี้ก็ผมชอบคุณแล้วไง
ขอเสือกหน่อยนะ คุณคงเห็นว่าคุณบิวมีเงินซื้อทองมากกว่ามั้ง
หุบปากไปเลยนะบ้า
เบ ตอนนี้ฉันแต่งงานกับผู้ชายที่เขารักฉัน แล้วก็เห็นคุณค่าของฉัน อีกอย่างนะคะ ฉันกำลังท้องอยู่ด้วย ฉันกำลังมีครอบครัวที่อบอุ่น ฉันคงไม่กลับไปคบกับผู้ชายแบบคุณหรอกนะคะ ลาก่อนค่ะ นี่ค่ะ ขอตัวนะคะ
เอานี่ เงิน1,200ของแก แล้วก็ใส่หัวออกไปซะ หวังว่าเราคงจะไม่ต้องเจอกันอีกนะ เพราะตอนเนี้ยแกไม่มีทองแล้ว ไปออกไปเลยไป สุดท้าย แกก็ไม่เหลืออะไรเลย ทั้งความรักแล้วก็ทอง